เปิดเวทีประชันวัยเก๋าสุขภาพดี บุคคลต้นแบบ Active Aging ระดับตำนาน ในงาน Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆ โดยมีกติกาสำหรับท่านที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมวงเสวนา บุคคลต้นแบบ Active Aging รุ่นใหญ่ไฟกระพริบในครั้งนี้ได้ จะต้องดำรงตำแหน่งประธานหรือผู้นำองค์กรที่มีชื่อเสียง หรือเป็นที่ยอมรับในสังคม และที่สำคัญต้องมีอายุเกิน 80 ปีขึ้นไป และยังมีสุขภาพที่แข็งแรงตามสไตล์รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ แต่ละท่านจะมีทีเด็ดเคล็ดลับในการใช้ชีวิตในแบบ Active Aging อย่างไร ไปชมไปฟังกันครับ
ถ้าโดยปกติแล้วคนเราจริงๆแล้วอายุ 120 นี่เป็นเรื่องธรรมดา มันอยู่ที่ว่าเราได้ปฏิบัติตัวให้เป็นปกติหรือไม่ เพราะบางอย่างถ้าเรามากเกินไป หรือเราทำอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตตามวัยนั้นๆ มันก็อาจจะทำให้สุขภาพไม่สมวัย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายเรานั้นปกติแล้วอยู่ในวัยอะไรเนี่ยร่างกายจะเรียกร้อง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำ เพราะคนเรามีน้ำ 60% นะคะ ฉะนั้นเรื่องน้ำเนี่ยถ้าหากว่าคุณดื่มได้ 24 ชั่วโมง มันก็จะเป็นการชำระสิ่งต่างๆ ที่เราได้เก็บสะสมไว้
ตอนนี้ 82 คนปกติก็คงจะอยู่บ้านแล้วล่ะ แต่เราก็ยังเป็นห่วงธุรกิจของเราอะอยากจะออกไปดูลูกค้า อยากจะออกไปดูลูกน้อง ดูว่าเขามีความสุขไหม ลูกน้องบริการดีไหม เพราะนั้นเราก็มี activity ที่ทำให้เราไม่นั่งจุมปุ๊กอยู่กับบ้าน จะทำให้เราไม่เจ็บป่วยหรือไม่แก่นะคะ
และอีกประเด็นเนี่ยผมว่าเนี่ยคือการมีเพื่อนที่ดีที่รู้ใจเนี่ยวันนี้ต้อง3ท่านนะไม่แยกนะแยกเดี่ยวไม่ได้ต้องมาเป็นแพ็กเกจนะ
คือการที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะเราจะรู้ใจกันไม่ต้องพูดมาก แล้วก็ธุรกิจที่ป้าใหญ่ทำเนี่ยพี่ติ๋มก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าถ้าเกี่ยวเนี่ยป้าใหญ่ก็จะดุเพราะจะรู้ไม่เท่าป้าใหญ่ เราก็เลยจะคุยเรื่องอื่น ซึ่งไม่ใช่ธุรกิจของซึ่งกันและกัน
แต่ป้าแบงค์นี่ไปทางธรรมแล้วนี่ตัดขาดโลกธุรกิจ
ก็ไม่ทั้งหมดนะคะ ยังต้องเป็นที่ปรึกษาของพวกลูกหลานอยู่ แต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยต้องรับว่าอายุ 84 ทำไม่ไหวแล้วค่ะ ก็หันมาทางธรรมะ เวลานี้เรามีศูนย์ปฏิบัติธรรมใหญ่ที่สุโขทัยเชิญทุกท่านนะคะ
ที่จริงผมก็ต้องทำงานนะครับ จริงๆผมก็เกษียณตัวเองอายุ 65 นะให้ลูกๆช่วยทำแต่ตอนเช้ายังทำงานอยู่ ถ้าเราพักผ่อนเกษียณแล้วว่างๆไม่ทำอะไรนะ ผมว่าไม่ดีต้องทำงานกินข้าวนอนหลับต้องตรงเวลานะครับ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างวันนี้อยากตีกอล์ฟอยู่9หลุมเดินได้สบายนะครับ
ธรรมชาติของโลกนี่เนี่ย มันให้อากาศที่ดีให้พืชพันธุ์ที่ดีมีทั้งสัตว์กินเนื้อกับสัตว์กินพืชแต่เรามาดูนะครับว่าทำไมสัตว์ไม่มีหมอเลยเพราะเขากินอาหารที่เป็นประโยชน์ไม่มี pollution หรือไม่มีสารพิษเขาต้องออกกำลังทีนี้ชีวิตเราเรามีทุกอย่างพร้อมเราป่วยอะไรหน่อยหนึ่งเรามีหมอหมดเพราะเราเลยไม่ต้องพึ่งตัวเองเพราะผมคิดว่าชีวิตการกินเป็นเรื่องใหญ่เราควรจะเลือกอาหารที่เป็นประโยชน์มากกว่าเพื่อทำให้เราไม่ต้องหาหมอเราต้องออกกำลังนะฮะเพราะว่าถ้าเรากินเราไม่ออกกำลังเราก็จะมีปัญหาของโรค
ตอนนี้ผมอายุ 86 ครับ ตอนนี้หมอเตือนเรื่อยเลย เขาบอกว่าคุณจำไว้นะครับ คุณอายุ 86 นะครับ ไม่ใช่ 16 แล้วถามว่าผมทานอะไร ก็เมื่อกี้บอกว่าตัวนี้ทานเนี่ยพยายามทานน้อย ทานเท่าที่จำเป็น ที่ร่างกายต้องการอะไรทำอย่างนั้น แล้วตอนนี้แน่นอนนะครับ เรื่องทำงานนี่ก็ยังต้องทำปกติ ผมมีเพื่อนคนแรกเนี่ยนะที่บอกว่าเขาเกษียณแล้วเนี่ยอาทิตย์แรกอยู่ที่บ้านเนี่ยแม่รู้สึกดีใจมากเลย แต่พออาทิตย์ที่2เนี่ยมันทุกวันวันอาทิตย์นะไม่ใช่7วัน1อาทิตย์เพราะฉะนั้นก็รำคาญตัวเองก็รำคาญ เพราะฉะนั้นต้องหางานทำเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมเรียนได้เลย ผมยังทำงานอยู่5วัน ถ้าไม่ทำงานเนี่ยผมว่ามันจะทำให้มันเครียด
ง่ายๆอะค่ะเราบอกคนไข้ให้ทำยังไงตัวเราเองก็ต้องทำก่อนเวลาคนเขามาหาเราเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บบางทีมันไม่ได้เกิดจากพวกเชื้อโรคอย่างเดียวแต่มันก็เกิดจากการที่เขาทำตัวยังไงด้วยจริงๆก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าตัวของหมอเองเนี่ยนะคะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาตั้งแต่อายุยังน้อยเราตระหนักถึงสุขภาพของเราแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่เดินมากค่ะเดินมาตั้งแต่เด็กๆอันที่สองก็คือว่าเป็นคนที่ทานไม่เยอะเพราะว่าเวลาเราทานอาหารเยอะเนี่ยเราจะอึดอัดแล้วก็ไม่ทานของจุกจิกด้วยนะคะ
ท่านประธานปราจินครับทำยังไงถึงอายุยาวและมีความสุข
ก็คือต้องเชื่อภรรยานะครับ <laughs> เพราะผมปีนี้ 82 เขาจะเป็นคนคอยเตือนผมฉะนั้นสุขภาพเนี่ยมันซื้อด้วยเงินไม่ได้ ต้องมีวินัย ผมจะอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย4 วัน วันศุกร์ผมก็จะเดินทางไปสนามกอล์ฟไปอยู่ที่นั่น แล้วมันเป็นที่โล่งหมดนะครับ แล้วเขาล้อมรอบหมด อากาศดีมาก แล้วก็ตอนหลังมีข้อมูลบอกว่าเมืองไหนก็ตาม และใครก็ตามที่อยู่ใกล้ต้นไม้มากที่สุดเนี่ยจะมีอายุยืนมาก อะไรก็ตามนะครับ ทุกวันนี้นะครับสุขภาพสำคัญที่สุด ถ้าท่านจะมีทรัพย์สินอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านสุขภาพไม่ดีปุ๊บเนี่ยเงินก็จะไปอยู่ที่หมอหมด
ผมขอแนะนำตัวเองว่าผมอายุ 86 นะครับ ผมเป็นนักการเมืองวิถีชีวิตก็จะต่างกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ข้างบนนี้ มันไม่มีวันเกษียณถ้าคนยังเลือกอยู่ นี่ก็ที่มาช้าไปนิดหนึ่ง เพราะว่าลูกอดีตรัฐมนตรีแต่งงาน เช้าก็มีงานสมาคมเบตง เดี๋ยวเสร็จภารกิจที่นี่ ผมก็บินไปลงที่กระบี่เพื่อให้รถมารับกลับตรังพรุ่งนี้เช้า 8 โมงก็มีงาน และบ่ายก็มีเปิดมัสยิดเล่าให้ฟังว่าสิ่งเหล่านี้คือภารกิจที่ยังต้องทำอยู่เป็นปกติ ส่วนสุขภาพร่างกายนั้นเชื่อหมอคือระมัดระวังก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะเป็นพิษเป็นภัย หรือต้องออกกำลังกาย ในรถก็มีเครื่องออกกำลังกายเล็กๆ มีดัมเบลเล็กๆสำหรับนั่งรถเพื่อไม่ให้เสียเวลาเปล่า เพราะเวลาเป็นของมีค่า เมื่อรู้ตัวเองว่าเวลามีค่า และอายุเราก็ขนาดนี้ อะไรที่ค้างอยู่ทำให้หมด
นี่แหละครับเวทีเสวนาคนต้นแบบ Active Aging รุ่นใหญ่ไฟกระพริบระดับตำนานของเมืองไทย ในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 ครบเครื่องเรื่องสุขภาพ และการออกแบบอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย สู่เป้าหมายคนไทยอายุยืน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนครับ